ออกก่อนออกก่อนออกก่อน yes สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและตามหัวข้อเลย วันนี้ผมก็จะมาเสีย เงินแหละ กับการเปิดกาชานั่นเองนะฮะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมี quest สำรองด้วยนี่อยู่ข้างล่างเพิ่งเห็น มาถึง quest รองนะฮะก็นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดรูปปั้นนะฮะเพื่อที่จะมาขอพรนะฮะขอพรแล้วหวังว่าผมจะได้ Diluc คือแบบอยากได้ Diluc มาก ขอร้องแหละสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะในช่วงวันหยุดที่ผมไปภูเก็ตมาใช่ไหมครับผมก็ได้ทำการเปิดอันนี้ไปแล้วเนาะไม่รู้ว่าครบ 90 ครั้งหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะออกก่อน raid นี่แหละซึ่งผมก็ได้ทางด้านของดาบ Diluc มา Wolf Gravestone นะฮะซึ่งเป็นดาบที่ดีมากดีมากๆแต่ไม่มี Diluc ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันนะผมใช้ Razor อยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมใช้เป็นทางด้านของอันนี้นะ Skyward Pride นะฮะซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันเพิ่มการฟื้นฟูของพลังงานนะผมก็เลยใช้มันเนาะแต่ว่าถามว่า off stat มันดีไหมก็คือเพิ่มความเสียหาย 8% มันก็โอเคนะดีนะดีอยู่แต่ว่าอันนี้ดีกว่าเยอะนะเพิ่มพลังโจมตีตั้ง 20% นะฮะแล้วก็ stat รองของมันก็คือบวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะเยอะมากเลยนะฮะอันนี้ผมยังอัพไม่ตันด้วยนะคือแบบมันเพิ่มเยอะมาก Diluc ต้องมาแล้วแหละนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้สุดท้ายนะฮะเพราะมันมีโอกาสออกมากกว่าไหมก็ไม่อะแต่ว่าไอ้ตู้ Venti คือมันการันตี Venti ด้วยแหละมันมีโอกาสออก Venti เยอะอะผมก็ไม่ค่อยอยากได้ Venti เท่าไหร่แล้วอะแต่ตู้อาวุธผมก็ไม่ต้องการอาวุธแล้วผมเลยการันตีลูกตัวนี้แหละแต่เหมือนว่าผมไปสืบมาการสุ่ม1ครั้งมันก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะสุ่มแบบทีละครั้งนะเท่าที่ผมไปสืบมานะไอ้การันตี4ดาวนะฮะมันจะมาทุกๆ10ครั้งจริงๆนะไม่ว่าจะสุ่มแบบ1หรือ10ก็ตามและการสุ่มแบบ1หรือ10ก็ตามนะมันไม่มี discount อะไรเลยนะผมก็เลยแบบเอาแบบทีละ1ก็ได้มั้ง นี่ผมกดไปเลยเหรอ อันแรกไม่ออกไม่เป็นไรข้ามไปเลยไปขยะชิว รอบที่2เดี๋ยวเราจะสลับไปบ้าสลับไปมานะฮะรอบที่2เดี๋ยวดูก่อนดู ว่ามันการันตีจริงๆหรือเปล่านะเพื่อ confirm อีกทีหนึ่งนะ รอบที่3รอบที่4โถย รอบที่5เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็รอบที่6นะครับ ออกก่อน raid ด้วยนะเนี่ย อันนี้คือผมต้องนับใหม่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเกิด ไม่นับใหม่อันนี้ก็จะเป็นรอบที่7นะถ้าว่าไม่นับใหม่นะ รอบที่8หรือถ้านับใหม่ก็เป็นรอบที่2นะฮะ รอบที่9แล้วก็รอบที่10ถ้ามันนับโอเคมันนับใหม่นะฮะ มันนับใหม่มันนับใหม่คือทุกๆครั้งที่เราได้4ดาวไปแล้วมันจะนับใหม่นะ ก็แปลว่าอันนี้ก็จะเป็นรอบที่5ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นรอบที่6รอบที่7รอบที่8รอบที่9ออกก่อนอีกแล้วเหรอ อาจจะดีก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนผมยังไม่ได้แบบ confirm เลยมันจะออกรอบที่10ทุกครั้งอะมันออกก่อนอยู่เรื่อยเลยแต่ก็ดีแล้วแหละที่ออกก่อนแล้วนะ อันนี้คือรอบที่1นะรอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5รอบที่6รอบที่7รอบที่8รอบที่9ออกก่อนอีกแล้วเหรอหรือว่าทุกๆ9รอบวะเฮ้ยแต่ได้ Razor มาก็ดีนะเพราะมันตัวหลักผมอะผมก็อัปเกรดได้ผมก็โอเคนะ รอบที่9ผมบอกทุกๆรอบที่9อันนี้รอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5 6 7 8 9เอ้า ทุกรอบที่9เหรอใช่ไหมconfirm อีกสักรอบนึงแล้วกันนะ รอบที่1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ตามนั้นฮะทุกๆรอบที่9นะ ก็แปลว่าสุ่มแบบทีละครั้งดีกว่า ใช่ไหม เท่าที่ผมเข้าใจ ในกรณีที่แบบสุ่มแบบ10ครั้งแล้วมันไม่ออกหาเหวอะไรเลยนะ อ๋อ Razor อีกแล้ว คือมันก็ดีไหมมันก็ดีนะเพราะผมใช้ Razor เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะตัวซ้ำมันก็ดีแหละ แต่ตัวอื่นบ้างก็ได้นะ ถ้าออกก่อน raid ก็แปลว่า มีโอกาสจะได้อีกใช่หรือไม่ เดี๋ยวจะไม่ออกแล้วนะ อันนี้คือสุ่มไปแล้ว50ครั้งนะไม่มี5ดาวเลยนะ ไม่มี5ดาวเลย แม่งเลยออกโคตรยากเลย คูณ10เลยแล้วกันนะครับ ทองไม่ใช่ทองหมายถึงม่วง ออกก่อนออกก่อนออกก่อน Diluc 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 อย่าใช้อย่าเป็นอาวุธนะ โอ้โหตกใจ นึกว่าเป็นตัวละคร5ดาวที่ไม่ใช่ Diluc ตกใจหมดเลย อย่าเป็นจีอย่าเป็นจีสีขอแค่นั้นเลย Diluc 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 โอ้ยเกี้ยวโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยยังไม่ออกยังไม่ออก ต้องออกแล้วอีกชิ้นสองชิ้นต้องออกแล้วแหละ Diluc แม่งเงย เพิ่มโจมตีพื้นฐานมันเดอร์เลอร์คลาวด์เพิ่มความเสียหายธาตุขึ้น 12% Diluc ทำไม วันนี้ก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับเป็นวันที่ผมจะมา สุ่มกาชาเกลืออีกแล้ว ซึ่งตอนใน live stream ผมสุ่มไปแล้วหนึ่งรอบแบบเล่นๆก็เอาไปสัก49แล้วกันนะฮะทีละ50ทีละ50เดี๋ยวสุ่มเล่นแบบทีละรอบไปไม่รีบนะขำๆสบายๆชิวๆอันนี้คือถือว่าเป็นรอบ2นะแล้วก็รอบ3ออกไวเหมือนกันนะ4ดาวเนี่ยผมรู้สึกเหมือนแบบสุ่มแบบครั้งเดียวมัน โอกาสออกง่ายกว่าปะ ไม่แน่ใจนะอันนี้คือ2 3 4 5 6 7 8และอันนี้ต้องเป็นการันตีนะถ้าเกิดตามคำนวณจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะไม่ใช่หรอแปลว่าทุกๆ10รอบใช่ไหม หรือผมนับผิดวะ ไม่แน่ใจนะแต่ได้ฟิสมาก็ดีนะผมจะได้อัพด้วยคูณ10เลยแล้วกันเนาะ <sighs> ไม่ออกทองเว้ย 2 3 4 5 6เบโด จริงๆมันก็น่าปั้นนะแต่แบบ ทรัพยากรมันน้อยอะผมก็อยากปั้นแต่ตัวที่อยากได้ดิ อู้2อัน ม่วง2อันดีจังเลย คูณ10ต่อเลยกันนะฮะ ทองเถอะนะ จะได้ไม่ต้องแบบ เสียเยอะ หรือถ้าเกิดไม่ทองก็ออกสีดาวเยอะๆก็ดีนะ จริงๆนะเอาสีดาว แม่งไงมาตอนท้ายไม่ลุ้นเลยใช่ไหมเนี่ย จบกัน ออกยากออกเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย5 ดาวเนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 9เป็นเน็ตแล้วก็10โอ้โหอย่างน้อยก็ได้ตัวละครซ้ำนะแต่เอาซ้ำดีกว่าไหมไม่รู้สิแล้วแต่คนชอบนะ มาต่อ โอ้โหแม่งเอ่ยออกโคตรยากเลย เอาตรงแล้ววันเนี้ยผมขอแค่ตัวละคร5ดาวที่ไม่ใช่ตัวซ้ำอ่ะมีตัวอะไรบ้างอ่ะอ๋อเหลือ Mona นี่ว่ะจริงๆ Mona ผมเฉยๆนะ อยากได้ Keqing หรือ Diluc มาก โอ้โหเคย่า มากกว่า ซ้ำสักหน่อยไหม4 ดาว <laughs> ไม่เลยใช่ไหม เศร้าอ่ะ โคตรเศร้าเลย มาต่อ โอ้โหไม่ออกเลยอะฟลุต ผมว่า5ดาวรอบนี้น่าจะแบบการันตีไม่น่าออกก่อนเลท การันตีชัวร์ชัวร์ปราบเอ๊ะผมไม่รู้ผมส่งไปเท่าไหร่แล้วนะแต่น่าจะเกือบถึงแล้วนะ ถ้าจะไม่ผมมี20ดองไว้อยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็ซื้อเพิ่มอีก49อันใช่ไหมก็เป็นประมาณ70อ๋อ ซื้อมาอีกสัก13อันแล้วกัน อ่ะคูณ10สักรอบแล้วจะเดี๋ยวไปคูณ1นะฮะเพราะผมว่าใกล้จะถึงแล้วล่ะอ้าวถึงแล้วเหรอ ลุ้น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  อุ้ยตกใจ เดี๋ยวว่าตัวละครโอเคโอเคมีสีดาวมา จะมีครบเซตแล้วมั้งเนี่ย ขาดแค่ธนูกับหอกเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันออกยากจังนะ และณวันเดียวกันวันนั้นนะฮะ คิดไปคิดมาคืออยากได้ดาบอันนี้มากนะ อยากได้ดาบเนี่ยดาบที่เป็น rate อยู่นะ5ดาวเนี่ยฮะ แล้วก็เนื่องจากที่ผมเคยสุ่มตู้นี้ไปแล้วแล้วได้ Wolf Gravestone นะฮะ หรือก็คือดาบของ Diluc นะ ผมก็เลยอยากได้แบบไอ้ดาบนี้มาก เพราะเนื่องจากมันการันตีว่าจะเป็น1ใน2ชิ้นนี้นะฮะ ในการได้5ดาวชิ้นถัดไปนะ และมันเหลือแค่วันกว่าๆเกือบ2วันแหละ แต่ก็แบบสักหน่อยแล้วกัน หาเรื่องเสียตังค์เก่งหาเรื่องเสียตังค์ แต่ถ้าเกิดออกก่อนก็ดีนะ ผมจะได้เลิกสุ่ม โอเค มีอีกหรือเปล่า โอ้ Razor โอเค2ตัวมาถึง2ชิ้น โอเค ตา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  ลุ้นมากว่าจะเป็นสีทอง แต่ไม่ออกเลยหนังสือ มีสีดำอีกไหมสัก2ชิ้นกำลังดีเลย โอเค ไม่ก็ไม่ ต่อ โอ้โห rate มันออกยากมากเลยเนี่ย มันต้องแบบ rate ของมันเลยหรือเปล่าเนี่ย ถึงจะออกเนี่ย คือแบบออกโคตรยาก อุ้ย2ชิ้น เฉยๆนะ ดาบใหญ่ก็เฉยๆ มันเหมาะกับโนเอลมากกว่านะดาบใหญ่นะ แต่แบบ แล้วอีก30ครั้งนะ ที่ผมมีเหลืออยู่ณตอนนี้นะ แล้วหวังว่ามัน จะออกก่อน แม่งเอ๋ย ออกโคตรยาก ออกก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะ เล่นตัวเก่ง เก่ง ผ่านไปผ่านไปผ่านไป ไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีเลย อย่างน้อยออกตัวละครซ้ำก็ได้นะ เป็นสี ดาว ธนู Elemental ก็ดีแหละ แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก คืออันนี้ดีนะ ดีตรงที่ว่า มันเพิ่ม พลังโจมตีของ Elemental Skill นะ แล้วก็ Burst ด้วยนะ ซึ่งมันดีมาก ยิ่งเรา stack กันเยอะๆนี่คือยิ่งดีเลย เหลืออีก ไม่กี่ครั้งแล้วข้ามเลยเลยเป็นนี่โอ้โห ตัวละครซูโครส ไอ้ซูโครสดีนะ ซูโครสน่าใช้มากนะฮะเฮ้ย อีกแล้วเหรอ กี่ชิ้นวะ 3ชิ้นเหรอรอบนี้ โอ้โห โอเค โอเค ไม่แย่ แต่การันตียังไม่มา เฮ้ย มาแล้ว ออกก่อน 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 ดีใจอย่างเลยที่ออกก่อน อันนี้รอบที่70นะ ต้องการันตีแล้วแหละ หวังว่าจะเป็นดาบนะไม่ใช่ธนู Yes ดาบ โอเค เฮ้ย3ชิ้นเลยเหรอ ว้าว ออกก่อนเลดดีมาก น่ารักที่สุดเลย พอละไม่ส่งละ และแบบเพิ่งจะอัพไอ้นี่ไป ในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ที่อยากได้คือ stat มันดีมาก คือแบบชอบมากเลยนะ อันนี้คือถ้าเกิดเอาไปใส่กับ Jean นี่จะเป็นดาบที่ดีมาก อาวุธที่เหมาะมากเลยสำหรับ Jean นะฮะ เนื่องจากมันเพิ่มพลังโจมตี 20% บวก Physical Damage Bonus นะ อันนี้คือแบบดีมาก เหมาะกับ Jean มาก เพราะผมตอนนี้ผมกำลังจะปั้น Jean แล้วเนื่องจากมันไม่ยอมออก Diluc หรือ Keqing ให้นะ ผมก็ปั้น Jean ก่อนแล้วกัน ช่างแม่งละ ทุกๆครั้งที่ได้รับ damage นะฮะ จะทำให้เรา regenerate HP เท่ากับ 100% ของ ATK หรือพลังโจมตีนั่นเองเนาะ พร้อมกับสร้างความเสียหาย 200% ของพลังโจมตีในรอบๆข้างของศัตรูทุกๆ 15 วินาที ผมว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ อุ๊ย รู้สึกว่าอันนี้ก็จะตันด้วยนี่ ไหนๆก็อัพมาแล้วก็เอาให้ตันเลยละกัน ถ้าตันน่าจะประมาณ 50% มั้ง อ๋อไม่ใช่ดิ 48% เนาะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมไม่แน่ใจนะว่าเพิ่มไอ้ตรงนี้มันเพิ่มพลังโจมตีของนกของอะไรนะฟิสหรือเปล่าหรือว่าแค่ตอนระเบิดออกมา อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นผมก็คงเปลี่ยนไปเป็น ธนูอย่างอื่นอะแล้วก็เอาให้ซูโครสหรือ Venti ใช้นะ แต่ตอนนี้ Venti ผมใส่เป็น Energy Recharge อะอันนี้มันแบบคุ้มกว่านะ ulti รัวๆเลยป๊อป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 อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงอะจริงถึงจะได้ Amos Bow มานะหรือก็คือธนูนั่นเองเนาะอีกอันหนึ่งอะที่ไม่ใช่อันเนี้ยผมก็โอเคนะ แต่ถ้าได้อันนี้มาก็ดีกว่าแล้ว ผมจะได้ปั้นตัวแบบ DPS แบบดีๆได้เลยเนาะอันนี้ก็ได้ดาบซ้ำอีกนะฮะ อัพสักหน่อยฟลุตเองก็ตันแล้วอันสุดท้าย อ๋อนี่ผมเติมเกมอันนี้ไปเยอะมาก ให้ตายเถอะผมจะติดขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้เพื่อคนดูเลยนะฮะ อันนี้คือเพื่อคนดูเลยนะ แต่ก็เพื่อตัวเองไปแหละเพราะผมอยากได้ <laughs> เพื่อกิเลสของตัวเองและเพื่อคนดูต้องพูดอย่างนั้นถึงจะฟังดูดีกว่า <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็ถ้ายังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย วู้ ปุ่ม